ครับพี่น้องสำหรับ <laughs> ลักนี่ก็โอ้ย ปักขึ้นห่างนกไปน้อยหนึ่งครับ เข้าไปช่อง นิดหนึ่งนกย่างเข้าไปหันบ่ติดซ้ำโอ้ยเหลือ ครับพี่น้องสำหรับ <laughs> ลักนี่ก็โอ้ย ปักขึ้นหางนกไปน้อยหนึ่งครับ เข้าไปช่อง นิดหนึ่งนกย่างเข้าไปหันบ่ติดซ้ำโอ้ยเหลือใจพี่น้องบัดนี้มากะ มาตื่นเล่นกล้องเฮาซ้ำนะพี่น้องเนาะ ตื่นเล่นกล้องเฮาเป็นบ่อยากสู้นกบัดนี้บ่อยากเข้า เมื่อกี้ก็นกอ่าง สองควมก็แล่นลงมาแล้ว โอ้ยก็เสียดายอยู่ดอกนกอ่างตัวนั้นก็ได้พี่น้องตัวตัวลงมาก่อนไล่ ไล่ตีเขา เฮ้ยไปอัดลาดขึ้นต้นไม้ลงมาใหม่อีกก็บ่เข้าไปใกล้เลยครับ นกตัวสู้ก็ได้ตื่นกล้องแล้ว เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็แห้วหั่นล่ะครับ โอ้ยยืนจน ขาแข็งพี่น้องได้ยืนแล้วนั่งบ่ได้บัดนี้นกจะเห็นเนาะครับเนาะ ก็เลย เป็นชั่วโมงเนาะครับพี่น้องตัวนี้ เป็นชั่วโมงโอ้ยกะ เก็บแอวแล้วล่ะ <laughs> ยืนคักหลายพี่น้อง โอ้ยว่าสิบ่มีนกป่ามาครับผม ใส่ซื่อๆเด้ครับแต่ว่าบ่มีนกป่าฮ้องจักตัว ลอยลงมาจั่งใดบุ มาก็มาตื่นกล้องกันพี่น้องเอ้ย ครับกลางเดือนกลางทงพี่น้อง นกก็บ่ขัน ใส่ไปซื่อๆมาอีหลีพี่น้อง มาแล้วก็บ่ได้ ตกใจกล้องทั้งใส่เอ่อ คืนหางนกแดเนาะครับมื้อนี้ ก็ว่ามันเขาจะเข้าไปติดโน่นโอ้ยถ้าบ่ตื่นกล้องก็มีสิทธิ์ลุ้นนะพี่น้องเพราะว่า ก็สิวนกันอยู่โดนเติบ เอาบ่เป็นหยังมื้ออื่นแก้ใหม่ครับ แต่ว่าสิไปนำนกอ่างสองความตัวนี้อยู่ครับผม สงสัยสิอยู่ทางผุนเนาะครับแควแก แกย่านโตลงนี่ แล่นแล้วพี่น้องเอ้านกอ่างมาใส่ว่ากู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 เข้ามา ตัวนี้เห็นตัวนั้นคู่เข้ามาตัวนั้นแล่นใส่บานนี่ โว้ย หัวใจหายเลย ขึ้นต้นไม้บ่ลงซ้ำบาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอา ไปว่ากันไหมพี่น้องไปตามเมืองจักบาท สงสัยสิอยู่ฟังพุ่นเอาต้องตามไปจักขุนจักหน่อยเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขออนุญาตบาดความกันพี่น้องบาดนี้ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อสวัสดีครับ